สวัสดีครับท่านสมาชิก นาวาร่าทุกท่าน นี่เป็นวิธีการติด PRO 4X ที่ถูกต้องและง่ายที่สุดนะครับ ก่อนอื่นทำความสะอาดให้เรียบร้อย
นะครับเอาเส้นตั้งหลังไปว่าเก้า
นะครับ หลังจากนั้น เราจะวัดจากขอบเนี่ยมา มันทักครับไหมครับ4 เซนครึ่งนะครับ4 เซนครึ่งเดี๋ยวผมจะจัดการให้4 เซนครึ่งนะครับ โอเค
เซนนี่แหละ
หลังจากนั้นนะครับ วัดจากขอบบนลงมา15 เซนครึ่งนะครับ
รายการนี้คุณรีบ
15 เซนครึ่ง
เดี๋ยวผมขออยู่ด้านในนะครับ
จะมาคุย
อ๋อใช่อยู่ด้านนี้ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็แนบๆมาให้นิดนึง
รายการรีบจะมาคุย
15 ครึ่งนะครับ ติดไปก่อนแล้วก็มาด้านนี้ครับ15 ครึ่ง
นี่คือการติดที่ถูกวิธี
ครับ โอเคครับ
ปล่อยครับ
ขั้นตอนต่อไปฝั่งนี้ต้องเริ่มที่
ครับ
4X ก่อนนะครับ
จะปล่อยนี่
ง่ายง่ายง่ายที่สุดนะครับ ระวังนิดนึงกันระวังมันขาด โอเคนะครับ โอเค 4X หางอยู่ข้างบนนะครับ
ประธานเจอไหม
แปะนะครับแตะหน่อย
แต่ล่างแต่ล่างก่อนแต่ล่างก่อน
โอเคครับผม นี่เป็นวิธีติดที่ ง่ายที่สุดในโลกเลยครับ เราก็ลอกนี่มา ปึ๊บ ไล่เข้าไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อย่างใช้นี่ครับเฮ้ยอย่าใช้มือครับ มันมีความลื่นอยู่มันจะไล่ฟองอากาศนะครับตรงเนี้ย
ครับผม
เนี่ยมันมีความลื่นอยู่ไล่ฟองอากาศ
อันนี้ครับเรียบร้อย
อ่า
ต่อไปโปรนะครับ
แม่
ปึ๊บ ทำตามขั้นตอน หลายคนบอกว่าใช้เวลาติดยากมากดูวิธีนะครับ
รับรอง คันนี้ไม่ถึง2 ชั่วโมงแน่นอน
โอ้โห
ห่างเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้นิดนึง
แต่ข้างล่างแต่ล่าง
PRO
รู้สึกเหมือนประธานอยากเล่าเลยครับมือสั่นเหลือเกิน
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นครับออกอากาศครับ
ลงเฟซบุ๊กด้วย
แตะครับแตะครับ ติดไปก่อนนะครับเปิ๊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 บ รอครับเปิ๊บ เรียบร้อยติดลงไปครับ เพราะว่า มันเป็น Sticker 2 layer มันจะค่อนข้างแข็งนิดนึง เลยจะไม่นั่นนะครับ ต่อไป
แล้วก็ลอกสีนี้ออก
ในส่วนของ
ลอกสีขาวออก สีให้
อันนี้กะด้วยสายตานะครับเพราะว่า ออฟโรดเนี่ย สูงจากนี้แค่1 เซน ผม เดาเอาครับอย่าไปคิดมาก
เดาละ
เนี่ยครับโอเค ออฟโรดครับ ออฟโรดล็อกข้างบนนะครับ โอ้ทามือสั่นจังเลย <laughs>
อยากเล่า
วางเลย ครับ O นะครับ อยู่กึ่งกลางของ O นี้ แล้วก็แปะครับ ไล่ไปไล่ไป
ตัวดี
โอเค
ตัวดียัง
นิดหน่อยนะคิดมาก
ไม่ใช่
ระวังระวัง
เดี๋ยวนะครับใจเย็น ไล่ออกมานะครับ
วัดยอด
F F F F
F F ขาห้าขาห้า
F ครับ F F ใจเย็นครับ F ครับโอเค
ข้าวแกงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็
เปิดดึงออกมาตัว F หลุด
เลิก ไม่ถึง5 นาทีครับ Pro 4X
ไอ้
นั่นนั่นนั่น
แชมเปญชัน
นี่สำหรับคนที่ ลอก Sticker แล้วมีกาวนะครับ ใช้อะไรครับโชว์หน่อยครับ 3M รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาหน่อย คัชบัสอะไรเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ คือเป็นกลิ่นส้มนะครับ พ่นเลยครับพี่ <laughs> พ่นปุ๊บรอแป๊บเดียวครับเช็ดออกคราบกาว ไม่เหลือครับ
ลง YouTube ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ต้องขอออกหน้ากล้องเลยเนาะ
โอเค
แอมเซตเอ็กครับ
นี่ครับเจ้าของรถกับ เพื่อนสมาชิก
กำลังร้องไห้อยู่ครับ
นี่เป็นยาววิดีโอนี่เลยนี่
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวรอสักพักมันจะ
รอสักแป๊บนะครับ
เริ่มละลายละ